สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 27 สิงหาคม 2020 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตลาดหุ้นทั่วโลกในวันพุธที่ผ่านมานะครับ อย่างในเอเชียเนี่ยก็ปรับตัวผสมผสานกันนะครับ โดยจะเป็นการปรับตัวลดลงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปนะครับ แล้วก็สหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับ เนื่องจากมันมีปัจจัยบวกเรื่องเกี่ยวกับการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะฮะ แล้วก็ เรื่อง นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในยุโรปนะครับ รวมถึง ข่าวด้านบวกเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นานะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐก่อน สำหรับดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเรียกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะดัชนี S&P 500 แล้วก็ NASDAQ 100 นะครับ โดย S&P 500 เนี่ยบวกได้ 1% ส่วน NASDAQ 100 เนี่ยบวกได้มากกว่า 2% นะครับ ที่ 2 ดัชนีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีมากเนี่ยเนื่องมาจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แบบโดดเด่นมากๆนะฮะ หุ้นอย่าง Salesforce นะครับที่ประกาศผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งเนี่ย ราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 26% นะครับ อย่างพวก Netflix ก็บวกขึ้นได้ถึง 11% กว่านะครับ ส่วน Facebook ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง 8% รวมถึงหุ้น Tesla นะครับผู้ผลิตรถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้านะครับก็บวกได้ถึง 6% นะครับด้วยการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ดีมากๆของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับมาเลยส่งผลให้ดัชนี S&P 500 และก็ NASDAQ 100 เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะฮะแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ได้ต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ ปัจจัยบวกที่เข้ามาในตลาดนะครับอันแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการประกาศตัวเลข เศรษฐกิจนะฮะก็คือตัวเลขคำสั่งซื้อนะฮะสินค้าคงทนนะครับไม่รวมพวกอุปกรณ์ด้านขนส่งนะฮะหรือ Core Durable Good Orders นะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมปรากฏว่าขยายตัวได้ 2.4% นะฮะจากเดือนก่อนหน้า มากกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 2.0% นะครับถัดมานะครับอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นข่าวที่บวกกว่านะฮะก็คือบริษัทโมเดอร์นานะครับได้มีรายงานผลการทดลองวัคซีนนะครับที่ทางบริษัทกำลังพัฒนาอยู่เนี่ยซึ่งเป็นการทดลองในผู้สูงอายุนะครับโดยแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยมีทั้งหมด10รายนะครับโดยมีอายุตั้งแต่56ปีถึง70ปีนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็10รายเช่นกันโดยมีอายุตั้งแต่71ปีขึ้นไปปรากฏว่า ทั้ง2กลุ่มเนี่ยให้ผล การทดลองนะครับที่ออกมาค่อนข้างดีมากนะครับเมื่อผู้สูงอายุนะฮะ มีผลการทดลองที่ดีนะครับมีการสร้างแอนติบอดีขึ้นมาได้นะครับ อันนี้มันเป็นข่าวบวกมากๆเพราะว่าคนที่ มีอายุเยอะๆนะครับมันจะสร้างพวกนี้ยากกว่าคนที่มีอายุแบบน้อยๆนะครับ ข่าวนี้เนี่ยมันเลยส่งผลบวกต่อตลาดได้ค่อนข้างดีนะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียนะครับ ตลาดหุ้นจีนนะครับปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะฮะดัชนี CSI 300เนี่ยลดลงไป 1.17% นะครับปัจจัยลบก็ไม่ได้มีอะไรเข้ามานะครับมันเป็นการขายทำกำไรระยะสั้นออกมาซะมากกว่าเนื่องจากช่วงก่อนหน้านี้นะครับตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกันมาถึง3วันนะฮะ แล้วก็ประเทศจีนเนี่ย นักทุนรายย่อยนะครับเขาใช้บัญชีมาจิ้นในการซื้อขายหุ้นกันค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหุ้นขึ้นหรือหุ้นลงเนี่ยมันเลยจะค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับสำหรับตลาดหุ้นจีน ปัจจัยไม่ได้มีอะไรนะฮะแล้วก็นักลงทุนต่างชาติก็มีขายสุทธิออกมา170ล้านเหรียญนะครับก็ไม่ได้เยอะมากอะไร มันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับก็คือมาจากบริษัท Trip.com นะฮะซึ่งเป็นบริษัทตัวแทนการท่องเที่ยวออนไลน์รายใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับเขาได้ออกมาให้ความเห็นว่า ตัวเขานะฮะอยากจะเห็นญี่ปุ่นและจีนเนี่ย <coughs> มีการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวนะครับเดินทางไปมาหาสู่กันได้นะครับในช่วงปลายปีนี้ นะครับเขาเชื่อว่าถ้ามีการเปิดให้นักท่องเที่ยวระหว่าง2ประเทศนี้เดินทางไปมาหาสู่กันได้นะครับ จะได้เห็นภาพการฟื้นตัวของธุรกิจด้านการท่องเที่ยวของทั้ง2ประเทศเนี่ยอย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับแต่คิดว่ามันก็น่าจะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะรอให้มีวัคซีนก่อนนะฮะถึงจะยอมปล่อยให้มีการท่องเที่ยวแบบเปิดเสรีขึ้นมาได้ มาที่ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับดัชนีตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยฮั่งเส็งนะฮะปรับตัวแบบแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยบวกขึ้นมา5จุดหรือ 0.02% เท่านั้น มาดูกันที่ดัชนีฮั่งเส็ง Tech Index ดีกว่านะฮะอันนี้บวกขึ้นมาได้ 0.7% นะครับพวกหุ้นที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านอีคอมเมิร์ซนะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีมากนะครับอย่างอาลีบาบานะฮะก็บวกได้ถึง 4.2% นะครับแล้วก็ไอตัว JD นะครับก็บวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับการปรับตัวเพิ่มขึ้นของหุ้น2ตัวนี้เนี่ยมาเลยส่งผลให้ดัชนีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะฮะ ปัจจัยหลักที่ทำให้หุ้นอาลีบาบาปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเนี่ยมันมาจากบริษัทลูกของเขานะครับที่ชื่อว่า Ant Group นะฮะที่ทำธุรกิจด้านเกี่ยวกับ FinTech นะครับกำลังจะจดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้นะครับเป็นแบบ Dual List เลยนะครับแล้วก็จะเขาเรียกว่าระดมทุนจากการ IPO ได้แบบสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวนะฮะเขาคาดว่าน่าจะระดมทุนได้มากกว่า 30,000 ล้านเหรียญนะครับซึ่งจะทำลายสถิติเดิมที่ บริษัทซาอุดีอารามโกทำไว้นะฮะเมื่อปีที่แล้วนะที่ 29,400 ล้านเหรียญนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเขาจะระดมทุนได้เท่าไหร่แต่คิดว่า เกิน 30,000 ล้านเหรียญแน่ๆนะครับ มาที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นบ้างนะฮะดัชนีตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับลดลงไป 5.9 จุดหรือแค่ 0.03% เท่านั้นนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะจริงๆก็ช่วงก่อนหน้านี้ช่วงระหว่างการซื้อขายก็ลบเยอะกว่านี้พอควรนะครับแต่พอค่าเงินเยนนะฮะมันอ่อนค่ามาที่ระดับ 106.40 เยนเนี่ยมันเลยช่วยให้ดัชนีเนี่ยไม่ปรับตัวลดลงแรงมากนะครับเหมือนนักลงทุนเนี่ยเริ่มจะชะลอการลงทุนและรอดูการประชุม ที่ Jackson Hole นะครับในวันพฤหัสและศุกร์นี้นะฮะว่าจะมีประเด็นอะไรออกมาหรือไม่นะครับ ด้านความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในญี่ปุ่นนะครับคือตอนนี้เนี่ย นักวิเคราะห์ญี่ปุ่นได้มองว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยส่งผลให้เม็ดเงินนะครับ จากการทำ QE นะฮะเข้ามาในระบบเศรษฐกิจมากขึ้นคือจริงๆอ่ะญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำ QE มาตลอดนะครับ แต่ว่าช่วงก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยเงิน QE เนี่ยมันกระจายไปไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่มันจะอยู่ใน financial market ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่พอเกิดเรื่องโควิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเงิน QE นะครับ หลายๆส่วนนะครับมันได้ไหลไปที่ประชาชนนะครับคือเขาต้องมีเงินช่วยประชาชนให้เข้ามาจับจ่ายนะครับแล้วก็ช่วยลดผลกระทบของเรื่องการว่างงานนะครับแล้วก็มีส่งไปที่บริษัท ญี่ปุ่นทั้งขนาดกลางและเล็กมากขึ้นนะครับปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เงิน QE นะครับเข้ามาหมุนเวียนในเศรษฐกิจมากขึ้นซึ่งมันอาจจะช่วยผลักดันให้ตัวเลขเงินเฟ้อของญี่ปุ่นเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เร็วกว่าในช่วงก่อนเกิดโควิดนะครับแต่อันนี้เนี่ยมันก็เป็นบทวิเคราะห์ซึ่งก็มีความน่าจะเป็นค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเรามารอดูว่าจะเป็นอย่างนั้นได้หรือไม่นะครับ ขออีกสักประเทศแล้วกันนะครับสำหรับเอเชียดัชนีตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นกันนะครับบวกขึ้นมา 2.59 จุดหรือ 0.11% นะครับ ดัชนีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดในเกาหลีใต้นะครับมันจะยังไม่ค่อยดีขึ้นเลย ตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่นะครับลดลงมาต่ำกว่า300รายได้เพียงวันเดียวเท่านั้นตอนนี้ก็ในวันอังคารนะครับก็เด้งกลับขึ้นมาเหนือ300รายอีกครั้งหนึ่งละตัวเลขออกมาที่320รายนะครับ นักลงทุนต่างชาตินะครับยังเข้ามาซื้อสุทธิต่อเนื่องอีก160ล้านเหรียญนะครับปัจจัยนี้เนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยบวกเล็กๆต่อตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ด้านความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในเกาหลีนะครับอันนี้ผมค่อนข้างชอบมากนะครับคือทางรัฐบาลเกาหลีเนี่ยเขามีโครงการบ่มเพาะสตาร์ทอัพของเกาหลีใต้นะครับที่ชื่อว่า Seoul FinTech Lab นะครับโดยเขาจะมีการจัดตั้งออฟฟิศนะฮะแล้วก็ให้บริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยหลายๆบริษัทนะครับเข้ามาอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะเหมือนกับจะได้มีการแบบอาจจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดกันอะไรกันนะครับซึ่งบริษัทเหล่านี้เนี่ยจริงๆก็น่าจะเป็นคู่แข่งกันด้วยแหละนะครับแต่เขาก็เอามาอยู่รวมกันได้เขาจะให้ ผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับฟินเทคทั้งหมด30บริษัทนะครับเข้ามาเช่าพื้นที่ในตึกเดียวกันนะครับโดยจะเริ่มเข้ามาในสำนักงานเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้นะครับแล้วก็จาก30บริษัทนี้เนี่ยจะมี5บริษัทนะครับที่ไม่ใช่บริษัทเกาหลีใต้นะครับ โดยคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์เข้ามาอยู่ในโครงการนี้นะครับ จะต้องเป็นบริษัทฟินเทคที่ เน้นทำธุรกิจนะครับในตลาดเอเชียเป็นหลักนะครับและธุรกิจของผู้ที่สมัครเข้ามาเนี่ยจะต้องมีอายุอย่างน้อยนะครับ7ปีขึ้นไปนะครับเรียกว่าใหม่ๆก็เข้ามาไม่ได้นะครับ มาที่ตลาดหุ้นยุโรปนะครับตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดี จะเรียกว่าปรับขึ้นในระดับกลางๆแล้วกันนะครับแทบตลอดวันนะครับแต่พอมาในช่วงท้ายของการซื้อขายเนี่ยมันมีข่าวด้านบวกเกี่ยวกับ ผลการทดลองของวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นาเข้ามาเนี่ยมันเลยทำให้ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ดีในช่วงท้ายนะครับจนดัชนีสต็อก600เนี่ยบวกขึ้นมาได้ถึง 0.9% นะฮะถือว่าโอเคเลยทีเดียว นอกจากข่าวภายนอกยุโรปนะฮะจากเรื่อง วัคซีนของโมเดอร์นาเนี่ย ภายในยุโรปเองก็มีปัจจัยบวกนะครับจากทางเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศสนะฮะมาเริ่มที่เยอรมนีก่อน พรรคร่วมรัฐบาลของประเทศเยอรมนีนะครับตกลงที่จะขยายมาตรการ ทางเศรษฐกิจกระตุ้นทางเศรษฐกิจนะครับเพื่อรองรับผลกระทบของโควิด -19 นะฮะโดยงบประมาณเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 10,000 ล้านยูโรนะฮะ แล้วก็เขาจะขยายนโยบายยืดระยะเวลาการทำงานที่สั้นกว่าปกตินะครับแล้วก็ตึงกฎหมายเรื่องการล้มละลายลงนะครับก็เรียกได้ว่าอุ้มกันเต็มที่นะครับ ถัดมานะฮะที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับก็มีกำหนดที่จะนำเสนอแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับในวันที่ 3 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับจากการเปิดเผยของนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสนะฮะคุณชองคาสเท็กซ์นะครับก็มาดูกันว่า แผนฟื้นฟูนะครับรวมถึงมาตรการกระตุ้นที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องในยุโรปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนแต่แค่มีข่าวมาว่าจะเสนอเข้ามานะครับพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็สถาบันการเงินในยุโรปนะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีนะครับอย่างพวก SAP อะไรก็บวกได้ 1.9% นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับพวกหุ้นในกลุ่มสินค้าหรูหราก็ดีนะครับอย่าง Pandora นี่ก็บวกได้ 9.4% เลยทีเดียวหลุยส์วิกตองก็บวกขึ้นมาได้ 1.5% นะครับ มาที่ราคาทองคำนะครับราคาทองคำเนี่ย เรียกได้ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะมาปิดที่ 1,954 เหรียญนะครับสำหรับราคาทองคำสปอตบวกขึ้นมา 1.35% อันนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นิดนึงอยู่เหมือนกันนะครับเนื่องจากมันมีข่าวด้านบวกเข้ามาในตลาดค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะข่าวด้านบวกเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีนของโมเดอร์นานะครับ แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงเล็กน้อยนะฮะดัชนี US Dollar Index เนี่ยปรับตัวลดลงประมาณสัก 0.13% นะครับ มาที่มุมมองค่าเงินของดร.โจ๊กจิตติพลกันบ้างนะครับตอนนี้นะครับค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันก็อ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับเนื่องจาก ตอนนี้นะครับ bond yield เนี่ยก็ไม่ได้ตอบรับกับนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้นสักเท่าไหร่นะครับค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนะฮะอย่างที่เรียนไปในตอนต้นลดลงมาประมาณสัก 0.1% เทียบกับสกุลเงินหลักนะครับ พวกค่าเงินในสกุลหลักที่มีความผันผวนสูงๆอย่างออสเตรเลียนดอลลาร์และก็นิวซีแลนด์ดอลลาร์นะครับแข็งค่าขึ้นถึง 0.6 ถึง 1% เลยทีเดียวนะครับบนอารมณ์ของตลาดที่เชื่อว่าเงินเฟ้อนะครับจะสูงขึ้นกว่าเป้าหมายนะฮะ จริงๆเงินบาทเนี่ยเมื่อวานก็แข็งค่าขึ้นมาเร็วอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังตอนตลาดหุ้นไทยนะครับ ถัดมานะครับมาที่ตลาดหุ้นไทยนะฮะดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับเปิดมาก็ติดลบเล็กน้อย ตามตลาดส่วนใหญ่ในภูมิภาคนะครับที่ส่วนใหญ่ก็เปิดมาติดลบกัน แต่ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงนะฮะดัชนีก็ฟื้นตัวได้ดีนะครับแล้วก็อยู่ในแดนบวกตลอดการซื้อขาย ดัชนี SET Index นะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ประมาณสัก 0.5% นะฮะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ไม่ได้มีปัจจัยบวกหรือลบอะไรเข้ามาในตลาดมากนะฮะแต่หลักๆเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยช่วงที่ผ่านมานะครับปรับตัวค่อนข้าง laggard ตลาดหุ้นในภูมิภาคแล้วก็ทั่วโลกค่อนข้างมากนะครับช่วงนี้เนี่ยเลยมีแรงซื้อเข้ามาจากนักลงทุนสถาบันแล้วก็นักลงทุนต่างชาตินะครับถึงแม้จะยังไม่เยอะแต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะฮะดีกว่าเขาขายนะครับส่วนค่าเงินบาทนะครับก็แข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะฮะตอนที่ SET Index ปิดทำการเนี่ย ค่าเงินบาทแข็งค่ามาที่ 31.35 บาทล่าสุดเมื่อเช้าผมดูเนี่ย ลงมาแถว 31.25.26 ละนะครับถือว่าแข็งค่าขึ้นมาตามค่าเงินในภูมิภาคที่แข็งค่าขึ้นนะครับ หุ้นในกลุ่มพวกสื่อนะครับอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ผู้ให้บริการด้านการเงินนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับอย่างพวกสวัสด์เนี่ยโหบวกขึ้นมาเกือบ 10% เลยทีเดียว เมืองไทยลิสซิ่งก็บวกขึ้นมาได้ 3.6% นะครับ BTS ก็บวกขึ้นมา 2.9% ดีเลยเหมือนกันนะครับพวกเดลต้าก็บวกขึ้นมา 2.2% KCE ก็บวกได้ถึง 7.8% นะครับ ปัจจัยเหล่านี้นะครับมาเลยส่งผลให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะฮะไม่ได้มีปัจจัยบวกหรือลบอะไรนะครับหลักๆก็น่าจะเป็นความ laggard ของตลาดซะมากกว่า สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกในวันพุธที่ผ่านมาก็มีประเด็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอสรุปให้อีกครั้งนะฮะว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะฮะประเด็นที่1นะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีแล้วก็โดดเด่นนะครับจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีนะครับแล้วก็ การประกาศรายงานผลการทดลองของวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นานะครับที่ทดลองในผู้สูงอายุนะครับซึ่งให้ผลลัพธ์ที่ดีเมื่อผู้สูงอายุยังให้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยมันก็น่าจะสามารถสร้างพวกแอนติบอดีเนี่ยได้มากกว่านะครับ ถัดมานะครับหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีในสหรัฐนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีมากๆนะครับส่งผลให้ดัชนี S&P 500 แล้วก็ NASDAQ 100 นะครับทำจุดสูงสุดใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง ถัดมานะครับประเด็นสุดท้ายนะครับวันพฤหัสและศุกร์นี้นะครับจะมีการสัมมนาเชิงวิชาการนะครับที่ Jackson Hole นะครับหรือที่เรียกว่า Jackson Hole Symposium ปัจจัยนี้นะครับอาจจะส่งผลให้ดัชนีหุ้นทั่วโลกนะฮะปรับตัวในกรอบแคบๆนะครับเพื่อรอดูท่าที ของคำแถลงของประธานเฟดนะฮะว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจออกมาหรือเปล่านะครับ สำหรับวันพุธที่ผ่านมานะครับก็มีประเด็นที่น่าสนใจประมาณนี้สำหรับตลาดหุ้นทั่วโลก ขอขอบคุณที่รับฟังนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ